นะครับถ่วงสมดุลนะครับมอเตอร์ X9 นะครับนะครับผม ติดเซ็นเซอร์วัดความเร่งนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ อินฟราเรดนะครับ เพื่อมาสะท้อน อาจุด ที่ผมแปะติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดนี้ เป็น ศูนย์องศานะครับนี่ศูนย์องศาเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ แล้วก็ผมจำลองก็คือ มีน็อตตัวนี้ครับนะครับใบพัดหนักด้านนี้ นะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกตัวหนึ่งก็คือแสดงว่าใบพัดหนักด้านนี้ด้านหนึ่งครับ นะครับ อยู่ที่ประมาณจุดนี้ศูนย์นะครับ ฝั่งนี้ก็คือ เก้าสิบ นะครับ มันจะเอียงไปนิดนึงก็คือประมาณ เก้าสิบถึงร้อย นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองดูครับอ่าผมใช้นะครับอ่า servo tester นะครับ สั่ง manual นะครับ เราก็มาทำอะไรครับหมุน นะครับ มีหน้าจอตรงนี้ครับนะครับ เราต้องมาปรับรอบนะครับ แนะนำไล่ตั้งแต่ สิบ นะครับ ยี่สิบ นะครับ สามสิบ รอบ per sec สี่สิบ รอบ per sec นะครับ test สักสองสามค่านะครับ แต่ผมแนะนำมาเนี่ยครับประมาณ ยี่สิบ รอบ per sec ครับนะครับ ค่าก็จะบอกว่ามี G peak อยู่ที่ มุม เก้าสิบ เก้าสิบสาม นะครับ สี่จุดห้า G นะครับ ก็คือจะมีบอกค่า G อยู่ตรงนี้ครับ สี่จุดห้า G นะครับ ส่วน M ตัวนี้คือค่ามวลนะ ผมลองคำนวณอยู่ก็คือต้องปรับสมการหน่อยครับ มวลยังผิดอยู่นะครับ ส่วนข้างล่างคือค่ามุมนะครับ เก้าสิบสาม องศา นะครับ สี่จุดห้า G เก้าสิบสาม องศาครับ ก็คือ จุดศูนย์ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ก็คือมันก็คือมีมวล ไม่ balance อยู่ตรงนี้ครับนะครับ ที่มุม ประมาณร้อยหนึ่งครับ ติดอยู่ประมาณร้อยหนึ่งเก้าเก้าสิบกว่าๆถึงร้อยหนึ่ง